สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับต้มঞากุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝากวันนี้ก็มีข่าวดีจากแอปพลิเคชันเป๋าตังชวนใช้สิทธิสวัสดิการบริการสุขภาพฟรีผ่านกระเป๋าสุขภาพทั้งตรวจคัดกรองมะเร็งฉีดวัคซีนกว่า 16 บริการนะครับและถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญจากทางช่องเรา สำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือสปสช.ร่วมกับธนาคารกรุงไทยชวนคนไทยเช็คสิทธิสุขภาพผ่านระบบกระเป๋าสุขภาพหรือ Health Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ 24 ชั่วโมงเลยครับหลังจากประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าตนเองมีสิทธิ์ด้านใดบ้างตามสวัสดิการทางภาครัฐนะครับนายพยงค์ ศรีระวนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยได้เปิดเผยนะครับว่าตามที่ธนาคารร่วมกับสปสช.เปิดให้ประชาชนจองสิทธิ์การเสริมสร้างสุขภาพและป้องกันโรครวม 16 บริการผ่านกระเป๋าสุขภาพนั้นนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะหน่วยบริการในกรุงเทพมีประชาชนจองสิทธิ์ไปแล้วกว่า 150,000 สิทธิ์นะครับและก็ยังมีประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตนเองมีสิทธิ์รับสวัสดิการด้านใดบ้างตามระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าของทางภาครัฐซึ่งมีทั้งสิทธิ์การตรวจคัดกรองมะเร็งต่างๆและการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะครับ ดังนั้นจึงอยากเชิญชวนให้คนไทยทุกคนตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองซึ่งจะจำแนกตามกลุ่มอายุโดยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองได้ง่ายๆเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังกดยอมรับเงื่อนไขการเปิดใช้งานและเข้าถึงสิทธิ์สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคตามที่สปสช.กำหนดนะครับ หลังจากนั้นสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านกระเป๋าสุขภาพบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ด้านนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.และธนาคารกรุงไทยได้ร่วมเปิดโครงการจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล 2564 ผ่านกระเป๋าสุขภาพหรือ Health Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปนะครับ บริการ Health Wallet ถือเป็นทางเลือกใหม่ของการเข้ารับบริการสุขภาพในกองทุนบัตรทองที่ง่ายขึ้นนะครับตามรูปแบบวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ช่วยลดอัตราความแออัดในโรงพยาบาลลดการแพร่กระจายของโรคโดยเฉพาะโควิด -19 นะครับและในขณะเดียวกันยังเป็นการสนับสนุนยกระดับกองทุนบัตรทองสู่หลักประกันสุขภาพแห่งชาติยุคใหม่ที่เป็นนโยบายและความมุ่งมั่นของรัฐบาลนะครับ ในการยกระดับบริการบัตรทองเป็น VIP ด้วยการเพิ่มความสะดวกสบายในการรับบริการให้กับประชาชน นายแพทย์จเด็จธรรมรัตน์อาลี รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ได้เปิดเผยนะครับว่าในปีพ.ศ. 2564 ทางสปสช.ได้จัดเตรียมวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่จำนวน 6.4 ล้านโดส เพื่อบริการฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย 7 กลุ่มเสี่ยง และสำหรับหญิงตั้งครรภ์โดยเฉพาะจำนวน 3.5 ล้านโดสเลยนะครับทั้งนี้ได้เปิดให้กลุ่มเสี่ยงจองสิทธิ์และนัดหมายฉีดวัคซีนล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 เพื่อรับเข้าบริการฉีดวัคซีนในระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ยกเว้นหญิงตั้งครรภ์สามารถขอลงทะเบียนและฉีดวัคซีนได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับสำหรับการลงทะเบียนจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนมี 4 ช่องทางหลักๆก็คือ 1. สายด่วนสปสช.โทร 1330 กด 1 หลังจากนั้นกด 8 ได้ตั้งแต่เวลา 08.30 ไปจนถึง 17.00 น.ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ 2. หน่วยบริการประจำโรงพยาบาลในระบบบัตรทองทั่วประเทศ 3. Line @UCBKK สร้างสุข เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองหรือพักอาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 08.30 จนถึง 18.00 น.และวันเสาร์อาทิตย์เวลา 09.00 ไปจนถึง 16.00 น.นะครับและข้อ 4 สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์และนัดฉีดวัคซีนเพิ่มเติมสำหรับผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ผ่านกระเป๋าสุขภาพบนแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ การลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มดังกล่าวผ่านระบบ Hospital Portal นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นสวัสดิการที่รัฐมอบให้ตั้งแต่ช่วงแรกเกิดจนถึงวัยผู้สูงอายุนะครับ โดยเป็นการขยายระบบบริการ Health Wallet ภายหลังจากที่ได้มีการนำร่องระบบจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลศิริราชและได้รับการตอบรับด้วยดีในปีที่ผ่านมานะครับ ต่อมาเรามาดูประชากร7กลุ่มเสี่ยงที่สามารถจองสิทธิ์และนัดหมายฉีดวัคซีนล่วงหน้าได้แก่ 1. นะครับหญิงตั้งครรภ์ 2. เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี 3. ผู้มีโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรค โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและเบาหวานนะครับ ข้อ 4 ผู้สูงอายุที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป 5. ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ 6. ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ 7. ผู้ป่วยโรคอ้วนและมีน้ำหนัก 100 กิโลกรัมขึ้นไป หรือมีดัชนีมวลกายมากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับและในส่วนของธนาคารกรุงไทยได้เตรียมความพร้อมของระบบไว้เพื่อให้การจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ผ่านกระเป๋าสุขภาพมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับโดยการออกแบบระบบที่รองรับ Digital Journey อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้รับบริการในการเช็คสิทธิ์ทำการนัดหมายยืนยันตัวตนผู้ที่มารับบริการด้วยนะครับและในเวลาเดียวกันยังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ผ่านออนไลน์ dashboard ซึ่งแสดงผลแบบ interactive ประมวลผลแบบ real time ทำให้การบริหารจัดการการฉีดวัคซีนได้ทันทีผ่านช่องทางดิจิทัลเชื่อมโยงตั้งแต่ประชาชนผู้รับบริการจนถึงหน่วยบริการตลอดจนพัฒนากระบวนการและจองการฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนที่โรงพยาบาลกว่า 1,600 แห่งทั่วประเทศเลยนะครับ ทั้งนี้จะมีบริการแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลานัดหมาย โดยใช้ QR Health ID ยืนยันตัวตนแทนบัตรประชาชน รวมทั้งสามารถชำระค่าบริการส่วนเกินที่อยู่นอกเหนือสิทธิ์ผ่าน Wallet ได้ทันทีด้วยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ยอมให้เธอเป็น number one lady เพราะว่าเธอนั้นสวยและก็เซ็กซี่แอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอน baby มีแฟนหรือยังครับเพราะผม crazy ยอมให้เธอเป็น